ครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งพร้อมยิงที่ได้ส่งให้ แล้วก็จะได้บอกพร้อมว่าในของแถมมีหยังแหน่ นอกเหนือจาก โตราง โตไก โตปีก โตพานท้ายแล้ว โตที่มีแถมไปก็สิเป็นแว่นตาครับ แว่นตาโพลาไรด์ตัดแสงตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกดอก ลูกดอกสี่ลูก ปะปนกันไปฮะ 4 มิล 4.2 หัวฟอก หัวธรรมดา ปะปนกันไป แล้วก็ยาง ยางเป็นยาง 13.5 มิล เขาเรียกว่าสองชุด ตัวนี้ก็ปีกค้างคาว ปีกโรลเลอร์ก็ตัดต่างกัน แต่ปีกค้างคาวก็อยู่ที่ประมาณ 17 เซนครับ ดึงขึ้นได้ง่ายๆ อยู่ แล้วก็มีสาย PE ม้วนให้ไป 50 เมตร อันนี้ก็คือพร้อมยิง เอาไปก็ประกอบปีก ประกอบชุดท่อ แล้วก็ยึดน็อตสองตัวหรือสามตัว ใส่พานท้ายก็ใส่ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพานท้ายมือสอด ไม้ประดู่ ลายเสือ ก็ประมาณนี้ครับที่แถมให้ อันนี้เป็นลังรุ่น 2 ครับ เดี๋ยวก็จะส่งให้มื้อนี้ครับ กับอีกท่านหนึ่งก็สิเป็นลัง IAC ครับ มือสอด เป็นปีกโรลเลอร์ 45 เซน โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ